หันมา เอา เอา เอ้ย ดูครับอ้อนเพื่อนนะครับผมเอ้ยเพิ่นนะอาการเพิ่นเอ้ยเพิ่นนะ เอ้ยเพิ่นนะ เอ้ยเพิ่นนะ ดูอาการครับ เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา
สวัสดีครับผม สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคล เอา เอาเห็นยังไง เอาเอา เอา จะไปไหนครับโอ้ไปแล้วไปแล้วรอรถแล่นนี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยตามท่านมาเลยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยโอ้ รอรถ แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอ้รอรถแล่นนี้ วิ่งเร็วมาก ฮึบ เอ้า เข้าไป ฮึบ ไปดึงเข้าไปโอ้โหตัวขึ้นแดงเถอะมานะ อึ๊บ กกล้อแล้วกกล้อแล้ว จังมาเอาบนสูงบนสูงให้ดิ เนี่ย ขานมาขานมา ขานมา เอา เอา เอ้ย ดูครับ นั่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบิ่งหน้าเพิ่นเอื้อเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เอานั่งเรียนเอาสูงเอื้อ โอ้โห กำลังสนุกครับพ่อกำลังสนุกครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วงานทางงานอีกแล้ว เอา โอ้ถูถู นอนก่อนเลยแบบนี้ นอนก่อนไว้เลยครับ ต้นนะ เอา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  เออ เอา โอ้โห อยู่กับเพื่อนรัก เพื่อนรักยางหล่อครับทนที่สุดนะครับผมมิ่งบอก ล้อรถนี่ทนที่สุด อืมอืมอืม ปวดนะ กด กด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 เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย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  ไปอีกแล้วไปอีกแล้วรอดไปอีกแล้วโอ้ โอ้ยเนาะ ดูอาการ เอา เสียบเสียบ เฮ้ยพูดน่ะ เสียบ รอเพื่อนรักมิ่งบอกเอาเอา เอา นั่งเข้าไปนั่งเข้าไป โอ้ยเนาะ อืม เอ้ย เอา นอนเกียกแล้วเนี่ย อือ อยู่ดูเสียบ เสียบโอ้โห ยกยกยกโอ้โหดูอาการ โอ้ กำลังแบบว่ากำลังแบบ ดีดดีดนะครับ ตอนนี้กำลังดีดเลย เอา พูดน่ะ พูดน่ะ อู้ เอา เสียบโอ้โหกำลังคันฟันครับ กำลังคันเขียวฟันหน่อยเพิ่น เอาเอา เอา เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วเดินไปได้อยู่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้โหอุ้ย พุ่นน่ะโอ้โห ไปแล้ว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 โอ้โห ไปแล้ว พ่วนน่ะพ่วนน่ะ มาแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม นอนนอนนอนทับทับเออ อ่อนอ่อนอ่อนหลอกก่อน อ่อนเพื่อนอ่อนเพื่อนอ่อนเพื่อนนะครับผมเอ้ยเพื่อนนะอาการมันเอ้ยเพื่อนนะ เอ้ยเพื่อนนะ เอ้ยเพื่อนนะ ดูอาการครับ เออ ตู้ อาการ เอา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 คุณนะ ลุกขึ้นลุกขึ้น แทง เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา โอ้โยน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  ไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปแล้วรอรถไปแล้วไปอีกแล้วรอรถโอ้ รอรถผมไปแล้ว เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอาเสียบ โอ้โห คุณน่ะ เอา ไปใส่อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โห นั่งนิ่งเลย มีเพื่อนเล่นครับ เอาเอานั่งนั่ง เสมอยวะนี่ โอ้ โอ้เบิดแห้งแล้วเบิดแห้งแล้ว เอา เอา โอ้โห ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์ นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับอุ้ย